ยินดีต้อนรับนะครับผมรถไฟ APM นะครับผมใหม่ของเราสำหรับสนามบินนานาชาติกรุงเทพ จัดส่งให้ไทยวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบ นะครับผมหลังจากมีการเซ็นสัญญาชนะผู้ประมูลนะครับจัดซื้อติดตั้งระบบ APM ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บริษัทที่ชนะการประมูลคือกลุ่ม ไอ อาร์ ที วี บมจ Interlink Communication นะครับบริษัทเรืองณรงค์จำกัด บริษัทไทยอิงเกอร์เทคโนโลยีจำกัด และบริษัทวิเทคจำกัด โดยรถที่สั่งซื้อมาเป็นรถ APM ไร้คนขับนะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้มีแค่เมืองที่ฝรั่งเศสเท่านั้น ซึ่งนำมาใช้กับรถไฟฟ้าสายใหม่ที่กำลังก่อสร้างนะครับกำหนดเปิดปี สองพันสิบแปด แต่เป็นรุ่นนะครับเดียวกับแต่บงแบ่งเป็นการใช้ในเมืองกับใช้สนามบินนะครับ เส้นทาง APM ในเฟส สอง สุวรรณภูมิมีความยาว หนึ่ง กิโลเมตร สอง สถานี คือสถานีอาคารผู้โดยสารนะครับผมกับอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่ง โดยระบบจะเป็นระบบทางวิ่ง สี่ รางคู่ขนานใช้รถ สิบสอง คัน หก ขบวน ขบวนละ สอง ตู้ สามารถขนส่งผู้โดยสารได้มากถึง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ คนต่อชั่วโมงต่อทิศทางและวิ่งให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ทั้งนี้รถไฟฟ้ามีระบบรางวิ่งนะครับผม APM ที่มีรางจ่ายไฟบริเวณกึ่งกลางทางวิ่งมีความถี่ในการวิ่งให้บริการสูง สามารถทำความเร็วได้อย่างรวดเร็ว และมีระยะเบรกสั้นนะครับผมล้อของรถเป็นยาง ซึ่งยึดเกาะได้ดีในพื้นที่ลาดเอียงและให้เสียงที่เงียบกว่าเมื่อเข้าโค้งนะครับผมซีเมนส์จะส่งมอบรถไฟฟ้าแบบ สอง ตู้จำนวน หก ขบวนผลิตจากโรงงานของซีเมนส์ที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรเลียพร้อมด้วยระบบอารยสัญญาณนะครับที่จะเป็นระบบการทำงานอัตโนมัติที่พัฒนาขึ้นจากฝรั่งเศสโดยทดลองระบบทั้งหมดจะทำได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ